สบายดีทุกๆคน สองสามมื้อมื้อนี้ก็บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันเนาะพอดีว่าเอมี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหั่นล่ะเอมี่ก็เอาแต่คลิปวิดีโอเก่าๆนะเอ่อมาโพสต์เนาะพอดีว่า สองสาม มื้อมาหลังๆนี่เอมี่ก็อันปวดเบ้าตาหนักหั่นล่ะไปเอมี่ก็เข้ามาเฮ็ดออนไลน์ก็ได้สักพักนึงแล้วก็เข้ามาทุกแพลตฟอร์มเลยเขาเล่นอันใดเอมี่ก็เล่นอันนั้นเนาะแล้วก็ช่วงนี้เอมี่ก็มาขายครีมกันแดดนำเอมี่ก็บ่ได้มีเอ็ดมงแอดมินบ่ได้มีตัวซอยอิหยัง เอมี่ก็เฮ็ดเองเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นในการตัดต่อคลิปตัดต่อวิดีโอเนาะหั่นล่ะแล้วบัดที่นี่เอมี่ก็มักตัดต่อคลิปตัดต่อวิดีโอนะมักเฮ็ดตอนกลางคืนพอดีว่าตอนกลางคืนมันก็เงียบสงบหั่นล่ะไปก็เลยมักเฮ็ดตอนกลางคืนแล้ว เอมี่ก็เฮ็ดมาโดนแล้วก็เป็นแบบเออสะสมหั่นล่ะไปนอนก็บ่ค่อยหลับเทื่อเฮาสิตัดต่อตัดคลิปวิดีโอเทื่อเทื่อสิแล้วคลิปนึงเนาะบางมื้อเอมี่นอนไวสุดได้ประมาณตีหนึ่งหรือว่าตีสอง หนึ่งโมงสองโมงกลางคืนหั่นล่ะไปบัดนี้พอเฮาแบบเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอตอนกลางคืน แสงอืมเฮาเปิดไฟเอยแสงโทรศัพท์เอยมันก็เข้าในในสายตาเฮานะโดยตรงพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ข้อยก็เลยแบบปวดปวดแฮงหลายอืมพ่อใหญ่น่ะก็ฮ้ายข้อยเด้อืมหั้นแหละพอดีว่าอันเอ่อเฮาก็นอนบ่หลับนำหั้นล่ะไปพอพอเฮาเล่นโทรศัพท์ไปหลายๆแล้วตอนกลางคืนเฮาก็นอนบ่หลับเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้เอมี่น่ะปวดแฮงหลายพ่อแม่พี่น้อง สองสาม มื้อมานี่จนว่าบ่ได้หยิบจับโทรศัพท์เลยจับก็น้อยที่สุด พ่อใหญ่ก็เลยพาเอมี่ไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นหั่นน่ะก็พากันไปขับรถเล่นเอยแล้วก็ไปออกกำลังกายเอยหั่นล่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปก็เลยบ่ได้ตัดต่อคลิปวิดีโอเมื่อวานนี้ปวดหนักแทบมากหนักหนักแท้หนักว่าพ่อแม่พี่น้องเอ่อตรงโหนกแก้มเอมี่แล้วก็เบ้าตาเนาะปวดเป็นมุบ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 แบบนี้ล่ะเออเอมี่ก็เลยบ่ไหวก็เลยบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดข้อยก็เลยไปกัวซาหน้า กัวซาหน้าเองนี่ล่ะเอมี่ก็เอาแผ่นกัวซาหน้าเนาะแล้วอันไปแช่ใส่น้ำก้อนน้ำแข็งหั่นน่ะให้มันเย็นๆแล้วก็เอมี่ก็มาประคบมาประคบตรงใต้ตาเฮานี่แหละแล้วก็เอมี่ก็นวดนวดไปเบาๆเอมี่ก็นวดอยู่กับประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะก็ดีขึ้นแล้วก็เอมี่ก็เอาน้ำก้อนน้ำแข็งน่ะมานอกหน้าก็ดีขึ้นเด้พอดีว่า แสงเฮาเจอคู่มือเฮาเจอคู่มือเวลาเฮาถ่ายคลิปเวลาเฮาถ่ายวิดีโอบ่ว่าจะเป็นแสงไฟตั้งหลายดวงจังซี้นะมันก็ มันก็สะท้อนใส่หน้าเฮาโดยตรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหนึ่งหน้าก็หมองคล้ำเพราะว่าบ่จำเป็นต้องออกแดดพ่อแม่พี่น้องบ่จำเป็นต้องออกแดดบ่ได้ไปทางไหนเลยแสงไฟแสงอีหยังนี่ล่ะทำลายผิวหน้าเฮานี่ แบบเต็มๆเลยแล้วก็คนที่มักเล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนน่ะอันนั้นน่ะก็แฮ่งแบบเต็มๆเลยค่ะล่ะไปพอเฮาเฮ็ดเอ่อคลิปตอนกลางคืนเนาะเทื่อเฮาสิเฮ็ดแล้วคนที่มาเฮ็ดออนไลน์น่ะก็น่าสิรู้ว่าตัดต่อคลิปนึงน่ะก็บ่แม่นเรื่องง่ายเทื่อเอมี่สิแล้วเทื่อสิได้นอนพ่อแม่พี่น้อง บางเทื่อน่ะก็ลากไปจนถึงเกือบตอนเช้าเนาะเออบางเทื่อแบบเฮาเล่นเพลินเบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอจังซี้นะเฮาก็ต้องไปเยี่ยมบ้านอื่นนำไปเบิ่งคนอื่นนำไปกดไลค์กดแชร์ไปเบิ่งคอมเมนต์ของคนอื่นนำหั่นล่ะไป เทื่อสิเทื่อสิแบบว่าอันเล่นไปเฮาก็เพลิดเพลินไปเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบเอ่อส่งผลแบบนอนบ่หลับ พอเฮานอนบ่หลับแล้ว ระบบร่างกายของเฮาเฮานอนบ่เต็มอิ่มหั้นล่ะไป ระบบร่างกายของเฮามันก็เป็นแปรปรวนแล้วก็มันก็รวนเนาะส่งผลให้ต่ออารมณ์นำเอมมี่กับแฟนน่ะสิเว้าสู่ฟังพ่อแม่พี่น้องคุมื้อนี้แทบจะบ่ยุ่งกันเลยเอมมี่กับแฟนน่ะแยกห้องกันนอน แฟนมาใกล้นี่เอมมี่ก็เป็นแบบว่า เป็นหงุดหงิดเนาะเฮาเคยอยู่ผู้เดียวเอมมี่ก็เคยอยู่ผู้เดียว เคยอยู่แบบ เคยนอนผู้เดียวหั่นล่ะไป แล้วก็เคยอยู่ห้องแบบเงียบๆเงียบๆหั้นนะคือไลฟ์สไตล์ของเอมมี่ทุกมื้อนี่อยู่แต่นำโทรศัพท์เลยหั่นล่ะไปข่อยก็เลยบ่ไหวก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนใหม่ก็เลยต้องไปออกกำลังกายให้หลายขึ้น แล้วก็เอมมี่ก็สั่งวิตามินมากินกันหลายโตเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ขายบ่ได้อิหยังดอกสั่งมากินเองนี่ล่ะพอดีว่า ตายแท้คันข่อยเป็นแบบนี้คันข่อยบ่ดูแลตัวเจ้าของ อันนี้ก็สิเป็นอันพวกเอ่อวีแกนเนาะ อันนี้ก็สิบำรุงสายตาเฮ็ดมาจากเอ่องาดำแล้วก็พวกเอ่อ oil อีหยังต่างๆนี่แหละอยู่ในนี่เอมี่ก็สั่งมากิน แล้วก็สิเป็นคอลลาเจนเอยอีหยังเอยพ่อแม่พี่น้องเอยพุ่นโปรตีนอีหยังข่อยก็สั่งมากินเบิดบำรุงร่างกายแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเดี๋ยวนี้น่ะ อืมอืม อันนี้ก็สิเป็นพวกเอ่อดักจับไขมันอีหยังเอยแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้กินดอกแต่ว่าก็สั่งมาไว้ซื่อๆพ่อแม่พี่น้องสั่งมาพอใหญ่ไปแล้วอยู่คนเดียวก็จั่งสิกินจั่งซี้นะตอนนี้ก็เอ่อสิ enjoy กับผัวไปก่อนเนาะ อันกินนั่งกินข้าวนำกันหั้นล่ะไปคันเอมมี่กินกินพวกโปรตีนพวกอิหยังแล้วมันก็สิบ่หิวข้าวจั่งซี้นะก็เลยยังบ่ทันได้กิน แต่ว่าพวกอ่าอ่าคอลลาเจนอิหยังนี่เอมมี่ก็ก็กินอยู่คือแบบต้องดูแลผิวพรรณเนาะพอดีว่าแสงหั้นล่ะไปคือเอมมี่เห็นบ่ตอนนี้นั่งอัดคลิปอัดวิดีโอนะ เอ่อไฟนี่สามดวงพ่อแม่พี่น้องหั้นแหละก็เลยต้องได้กินพวกพวกวิตามิน แล้วครีมกันแดดนี่ก็สำคัญบ่แม่นว่าเราบ่ได้ออกแดดเฮาสิบ่ทาเลยบ่แม่นเบิ่งดูนี่แสงไฟอยู่นี่นะพ่อแม่พี่น้องเฮาต้องได้ทากันไว้เนาะอันนี้เอมี่ก็ขายอยู่ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเลยได้ใช้อยู่คุมื้อ แล้วก็ตัวนี้เอมี่ก็ขาดบ่ได้เลยเป็นน้ำมันงาดำดีดีพ่อแม่พี่น้องเอมี่ก็บ่ได้ขายบ่ได้อิหยังดอก แต่ข่อยน่ะกินเองข่อยกินแล้วมันเฮ็ดให้ข่อยแบบว่า นอนหลับลึกพ่อแม่พี่น้อง นี่นะกินเองเบิดหลายแผงแล้วเด้นี่เห็นบ่ เออ กินแล้วก็หลับดี ตื่นมาหน้าตาเฮาก็สดชื่นหั้นล่ะไปบ่ได้แกะทิ่มเด้นี่กินคักๆกินแน่นะเม็ดมันก็จะเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องกินง่ายง่ายคือเอมี่นะมักกินอีหยังพวกเป็นน้ำมันงาพวกเป็นน้ำมัน oil หั้นล่ะไป คือจั่งอัน เอ่ออิหยังก็เอ่อน้ำมันน้ำมันบักพร้าวหั้นนะน้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นเอมี่ก็มักกินอีหยังที่เป็นน้ำมันนี่เอมี่มักกินขนาด แล้วงานี่เอมี่ก็มักกินเนาะปกติเอมี่ก็ใส่กับอ่าใส่น้ำสมูทตี้กินน้ำผักปั่นหั้นล่ะกินคู่มื้อคู่มื้ออยู่แล้วพอมาเจอตัวนี้แล้วเอมี่น่ะก็แฮ่งแบบแบบติดใจเลยหั้นล่ะไปเออเอมี่ก็กินควบคู่กับตัวนี้เนาะอืม ตัวนี้บำรุงสายตานี่ ดีเลยนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอมี่ก็กินมา กินมาสักพักหนึงแล้วล่ะ แต่ว่า ถึงสิกินอีหยังส่ำใดพ่อแม่พี่น้องถ้าเอมี่ก็สิมาเล่นโทรศัพท์แบบนี้เล่นโทรศัพท์ตอนกลางคืนหั่นล่ะไป ตายแท้หั่นล่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนน่ะก็พากันดูแลสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปวิดีโอทุกคนก็ก็อยากเฮ็ดเนาะทุกมื้อนี้คนก็อันหันมาแบบสู่ในโลกออนไลน์หั่นล่ะแต่ว่าก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปแล้วหั่นล่ะเดี๋ยวมีเวลาเอมี่ก็จังสิมาตัดต่อคลิปตัดต่อวิดีโอวิดีโอก็ถ่ายไว้อยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ตัดต่อพอดีว่าก็อันอยากพักไปก่อนช่วงนี้หั่นล่ะเดี๋ยวเราก็จังมาพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายอย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อ